ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พัก ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา พระเจ้าที่รัก พระองค์เป็นแหล่งแห่งกำลังและความเข้มแข็ง พระองค์เป็นที่ลี้ภัยในยามที่ลูกเผชิญอันตราย พระองค์เป็นการช่วยกู้ในยามยากลำบาก พระองค์เป็นความหวังในยามที่ลูกสิ้นหวัง ลูกขอวางภาระ ปัญหา และความเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าทั้งสิ้น ไว้ที่เบื้องพระบาทของพระองค์ ขอให้ลูกได้พักสงบในความรัก ความดีงาม ความมั่นคงของพระองค์ ขอประทานกำลังที่สดใหม่ให้กับลูก ขอรื้อฟื้นจิตวิญญาณของลูกขึ้นมาใหม่ ปลดปล่อยร่างกายและจิตวิญญาณที่อ่อนล้าให้เปลี่ยนเป็นความเข้มแข็ง และมีสันติสุขที่เต็มล้นอยู่ภายใน อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1